ขณะนี้เวลาตีสี่นะครับ วันนี้ตื่นเช้านะครับ ไปตลาดไทนะครับผม รถคันนี้ก็ ดูด้วยกันมา ปีนี้ปีที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ไม่ก็สองแสนกว่าโล ก็มาขับไม่ค่อยเยอะนะครับส่วนมากก็ขับไปตลาด มาร้านนะครับมาตลาดสี่มุมมาตลาดไทแล้วก็ ขับไปสวนครับ สวนที่คลองแปดก็ สี่สิบกว่าโลนะครับ ก็ยี่สิบปีสองแสนโลก็ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับผม เราก็จะอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าครับผมรถคันนี้ เราก็เดินทางไปตลาดไทนะครับวันนี้ เอาปลาดุกไปสิบโล จ่ายปลาจ่ายเนื้อเสร็จนะครับของแห้งเสร็จก็มาที่ร้านผักต่อนะครับ วันนี้ผมมาจ่ายคนเดียวนะครับเพราะแฟนไม่ได้มาด้วยเพราะว่า เมื่อคืนลูกค้าออกดึกนะครับผมนั่งยาว เราก็แบ่งหน้าที่กันครับผมขึ้นมานอนก่อนแล้วก็ แฟนก็จะนอนก็ประมาณหกทุ่มครับผมก็ให้เขาพักนะครับวันนี้ เช้าผมจ่ายตลาดเสร็จก็ผมก็จะไปพักตอนเช้านะครับ ให้แฟนกับน้องๆที่ร้านเตรียมของนะครับ แต่ว่าตรงช่วงเที่ยงผมก็จะ เข้าครัวเหมือนเดิมครับเหมือนทุกๆวันนะครับ เราไปดูโซนผักกันนะครับ เริ่มสว่างแล้วครับประมาณหกโมงนะครับ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ล้านสอง